ออกอย่างหนาเลยจ้าพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า สาวแพรวย่างเข้ามาโคก สาวแพรวก็บ่ฮู้ว่าฮูหยังเนาะค่ะ มันอยู่กับขอนไม้น่ะ ผู้ใดเข้าโคกเข้าเขามาก็ระมัดระวังกันแหน่เด้อจ้า ตัวน้อยอาจสิมีพิษก็ได้ หรือบ่มีพิษก็ได้เนาะจ้า ระมัดระวังกันนำแหน่เด้อค่ะ ไปจ้า ไปต่อจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ มื้อนี้สาวแพรวพาไปกับพาพี่พาน้องมาหาเห็ดคือเก่าละค่ะ นี่สาวแพรวมาพ้อเห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก เอ้ย ตุ่มเห็ดระโงกสองดอกนะคะ โอ้ สาวแพรวก็ได้ นี่ค่ะ เอ้า อันนึงบ่ได้บุญซ้ำพี่น้องเอ้ย สาวแพรวย่างเข้ามา สาวแพรวก็ได้เห็ดหน้าขาว เห็ดกอแน่แล้วเนาะค่ะ ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ไปจ้า ไปลุ้นต่อนำกันว่าเฮาสิหมานหน่อยหรือหมานหลายนะคะ พี่น้องจ้า เฮาย่างมาเฮาก็มาพ้อเห็ดหน้าขาวจ้า พ้อเห็ดหน้าขาวหมู่หนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็เห็ดกระแป้งนะคะ นี่ค่ะ เขาเจ้าหมานเห็ดระโงก เจ้าของก็บ่ได้หรอกนะคะพี่น้อง โอ้ย อึดอยากปากแห้งคัก เห็ดระโงกก็ได้ มาครับ ผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นขึ้นมาคือเต็มกะต่าหมอกกอกเลยนะคะพี่น้อง สาวแพรวละเมื่อยแล้วล่ะมื้อนี้ บ่เห็นเห็ดหลายก็ได้ พี่น้องจ้า สาวแพรวมาพ้อเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูงมา มีดอกเดียว อีหลีจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงอีหลี นึกทีแรกอะ นึกว่าเห็ดผึ้งสาดแล้วจ้า แต่ว่าพอปากหันบอกว่าเห็ดผึ้งนกยูงเนาะ ก็งามอยู่เด้พี่น้อง นี่ ไปจ้า ไปเก็บต่อนำกันเนาะ พี่น้องจ้า เฮาย่างมาเฮาก็มาพ้ออีกแล้วเนาะจ้า เอ้า สองไข่มันตัวนี้ มีไข่หนึ่งจ้า นี่ดอกหนึ่ง อีกบานหนึ่งจ้า สาวแพรวได้ฮอดเห็ดกระด้างเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอาขอนมาเสียงไว้จ้ะ ไปพ้อพอดีจ้ะ จ้ะ เฮาไปเคลียร์หานำกันก่อนเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า สาวแพรวก็เห็นแล้ว พี่น้องเห็นนำสาวแพรวบ่นี่ เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ จ้ะ งามงามจุ่มเนี่ย นี่ไง เห็นพี่น้องอีกไข่หนึ่ง มาจ้า บัดทีนี้มาเก็บนำกันนะจ้า แมงกัดมันนะจ๊ะ ปวก สาวแพรวก็ย่างอ้อมโคกอ้อมดงเลยเด้พี่น้อง ถ้าสิเห็นก็มาอยู่ใกล้ๆ รถนี่แหละค่ะ คนก็หลายหลาย เห็ดก็อึด แต่ว่ามื้อเช้าเนี่ย สาวแพรวย่างมาเนาะค่ะ ย่างขึ้นมาหานี่ล่ะ เพิ่นกลับลงมาพอดีแหมพี่น้อง เต็มกะต่าหม้อกว่าค่ะ กะต่าเพิ่นบ่แม่นกะต่าคือสาวแพรวได้บัดนี้นี่ ว่ามันแต่กะท้อใหญ่ๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาเหลือใจคือหยังนี่จ้ะ ก็สิบ่เกลี้ยงแน่เนาะค่ะ เก็บมื้อเนี่ย มันอยู่ในขี้ดินคักโพดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วอันขี้ดินมันก็เกาะดีคัก ไปฮอดบ้านเฮาต้องไปทำความสะอาดออกอีกนะคะ นี่จ้ะ ไปจ้า ไปเบิ่งอันใหม่บัดนี้เนี่ย นี่เนาะ เฮาก็มาเก็บเอาจูมมันเนาะบัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือให้น้องได้เบิ่งได้เห็น นี่ค่ะ อันนี้ก็ เอามันมีสองไข่พี่น้องมาติดกันนี่ แต่สาวแพรวก็ปาดออกแล้ว สาวแพรวก็นึกว่ามันบ่แม่น เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้ง นี่จ้ะ พี่น้องเห็นไหม ดอกงามๆ เลยจ้ะ ไปจ้า ไปต่อนำกันอีก ค่ะ อีกสองดอก สวยงามเลยจ้ะ ไปเห็ดหน้าขาวจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง บ่มีหมู่มันแล้วค่ะ เห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่งจ้ะ เอ้า บ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้คือเก่าค่ะ ไปจ้า พี่น้อง เห็ดเผิ้งขมค่ะ พี่น้องจ๋า สาวแพรวเหลียวมา สาวแพรวก็ว่าแม่นเห็ดเผิ้งละจ้า เห็นฮอดเห็ดหน้าขาวพี่น้อง เอาเห็ดเผิ้งก่อนนะคะ หวานคักเลยพี่น้องค่ะ ดอกบ่งามนึงจ้า พุ่นน่ะ เอาเห็ดหน้าขาวนะคะ ข้างๆ กันเลยนะ จุ่มมันพร้อม จุ่มน้อยๆ นึง เอ้า เห็นจ้ะ จ้ะ ไปลุยต่อนำกันอีก จ้า มื้อนี้สาวแพรวพาไปก็สิมาสรุปผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ สาวแพรวก็มีความหมานส่ำนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวไปพ้อเห็ดกระด้างเพิ่นเสี่ยงขอนไว้เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ไปเก็บเอา ถ้าแม่นว่ามันบ่แห้ง หรือว่ามันจั่งใดนะคะพี่น้อง สาวแพรวก็สิได้หลายอยู่ค่ะ ดีบ่ดีก็อาจสิได้เต็มกะต่านี่ก็ว่าได้เนาะค่ะ แต่มันหันบ่เป็นตาเอานะค่ะ ก็เลยได้ส่ำเนี่ยค่ะ เฮาก็เลือกเอา ก็ได้ส่ำนี่จ้า มื้อนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำเนี่ยนะคะ ย่างจนขาล้าแปงแซงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่พ้อหลายๆ คือเพิ่น มาเทียบเพิ่นน่ะนะ กะต่าบักใหญ่หนึ่ง กะท้อบักใหญ่หนึ่งก็เต็ม สาวแพรวก็ได้ส่ำนี่ล่ะ ว่าสิได้หมานคือเพิ่นแน่ก็บ่หมาน จ้า ก็สาวแพรวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวนำแน่เด้อค่ะ เพื่อมื้อข้างหน้าสาวแพรวสิได้ไปหาเห็ด เพื่อสิได้มีกำลังใจจากพี่จากน้อง เพื่อหมานกว่านี้ก็สิได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ